รางวัลเกียรติยศ สาขาการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิต ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.สันติ เล็กสุขุม ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.สันติ เล็กสุขุม เป็นผู้ที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญ มีบทบาทสำคัญในการสร้างและพัฒนาองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ศิลปะในประเทศไทย เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งและวางรากฐานสำคัญในการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะ ในมหาวิทยาลัยศิลปากร ท่านเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทแรงกายแรงใจในการศึกษา ค้นคว้า วิจัย ปรากฏผลงานทางวิชาการจำนวนมาก ถือเป็นคุณูปการต่อการศึกษาทางด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมไทย โดยเฉพาะองค์ความรู้ในสมัยอยุธยา มีผลงานเขียนตำราประมาณ 20 เล่ม บทความวิชาการมากกว่า 100 บทความ ผลงานอันทรงคุณค่าเหล่านี้ ก่อให้เกิดประโยชน์ในวงวิชาการอย่างมากมายและเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน สาขาการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิต พระครูอนุกูลศาสนกิจ พระครูอนุกูลศาสนกิจ หรือนามเดิม ประดิษฐานิโก เป็นพระสุปฏิปันโนผู้ทำคุณประโยชน์ต่อชุมชนในด้านต่างๆ ต่อเนื่องยาวนานกว่า 30 ปี ท่านทุ่มเทแรงกายแรงใจในการส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยน้อมนำคำสอนในพระพุทธศาสนามาเป็นรากฐานในการปฏิบัติและอบรมจิตใจของพุทธศาสนิกชน รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง ช่วยเหลือสังคมและชุมชนอย่างมีขันติธรรม โดยไม่เลือกปฏิบัติ แม้ว่าจะต่างเชื้อชาติ หรือต่างศาสนา จนปรากฏผลงานเชิงประจักษ์เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ท่านยังมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดโอกาสในพื้นที่ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของศาสนิกชน และเยาวชนให้ดียิ่งขึ้น สาขาการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิต นายปราโมทย์ กิจปลื้ม เป็นผู้ปฏิบัติตนชอบด้วยคุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรม ตลอดระยะเวลาการทำงาน เมื่อได้มีโอกาสพบปะคลุกคลีกับชาวบ้านและชุมชน นายปราโมทย์ กิจปลื้ม ได้ใช้โอกาสดังกล่าว หมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมทักษะ ในศาสตร์ด้านการเกษตรอย่างสม่ำเสมอ จนได้มองเห็นปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหา โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ด้วยหลักการพึ่งพาตนเอง สร้างความสมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ตลอดจนนำไปพัฒนาชีวิตเกษตรกร และเผยแพร่องค์ความรู้ในศาสตร์ด้านการเกษตรให้กับประชาชน รวมทั้งสร้างสรรค์ผลงานทางการเกษตร จนเป็นที่ประจักษ์อย่างต่อเนื่อง สาขาการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิต นางวิภารัตน์ จันทริก เป็นชาวอยุธยาที่เกิดและเติบโตในพื้นที่ตำบลเกาะเรียน ซึ่งเป็นชุมชนริมน้ำที่มีประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และมีความหลากหลายทางด้านภูมิปัญญา โดยเฉพาะในด้านอาหารประเภทขนมไทยโบราณ นางสาววิภารัตน์ จันทริก จึงมีความผูกพันและรักวัฒนธรรมในท้องถิ่นของตนเองเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต อาชีพ ให้กับประชาชนในชุมชน เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดี เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน โดยจัดอบรมเพื่อเพิ่มทักษะให้กับประชาชนในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนผลักดันให้เกิดกลุ่มอาชีพต่างๆ และให้การสนับสนุนส่งเสริม กลุ่มอาชีพวิสาหกิจชุมชนขนมไทยป้ามะลิ จนเป็นที่รู้จักแพร่หลาย เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนทั่วทุกมุมโลก สาขาศิลปะการแสดงลิเก นายกิติ เจือเพชร ความสามารถในศิลปะการแสดงของนายกิติ เจือเพชร เกิดจากความผูกพันนับแต่เยาว์วัย เนื่องจากบิดาและมารดามีอาชีพเป็นนักแสดงลิเก ในคณะวิโรจน์หลานหอมหวนหนึ่ง เมื่อเติบโตขึ้นก็ได้ฝึกฝนตนเองจนเกิดความเชี่ยวชาญ ทั้งการฝึกท่ากระบวนรำประกอบเพลงราชนิเกลิง การร้องกลอนหัวเดียว การร้องเพลงไทยในลิเก และได้ร่วมแสดงเป็นศิลปินลิเกในคณะลิเกหลายคณะ นอกจากนี้ยังเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานการแสดงจนเป็นที่ประจักษ์ และได้รับรางวัลชนะเลิศหลายครั้ง นายกิติ เจือเพชร จึงเป็นผู้มีคุณูปการอย่างยิ่ง ในฐานะผู้อนุรักษ์ สืบทอด และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะการแสดงลิเก ซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้านที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตคนไทยมายาวนาน สาขาศิลปะการช่างฝีมือ นายดนพจน์ กิจสุทธิ เป็นผู้ประกอบคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา และการสืบสาน อนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน ในฐานะครูภูมิปัญญา โดยเฉพาะงานสถาปัตยกรรมพื้นถิ่น การทำเมรุลอยสกุลช่างอยุธยา อันเป็นงานช่างฝีมือดั้งเดิม ที่ปรากฏหลักฐานการสืบทอดมาตั้งแต่ครั้งโบราณ ปัจจุบันได้รับการยกย่องเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ นอกจากนี้ยังเป็นปราชญ์ภูมิปัญญาไทย ที่มีความเชี่ยวชาญในงานศิลปะการแทงหยวก รวมทั้งงานออกแบบศิลปะลายไทย นายดนพจน์ กิจสุทธิ เป็นผู้ประกอบคุณประโยชน์ โดยการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเยาวชน และประชาชนในท้องถิ่น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม นางสาวพัชรี โชติช่วง เป็นแม่เพลงพื้นบ้านบางเสด็จ ที่มีความสามารถและความชำนาญในการร้อง และเล่นเพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าว และเพลงรำโทนของบ้านบางเสด็จ และได้รับโอกาสร้องเพลงพื้นบ้านถวายต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีหลายครั้ง นอกจากนี้ นางสาวพัชรีโชติช่วง ยังเป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญในการปั้นตุ๊กตาชาววัง ซึ่งเป็นงานหัตถศิลป์ทางด้านภูมิปัญญาของบ้านบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง และได้รับการยกย่องเป็นครูสอนการปั้นตุ๊กตาชาววัง ในพระบรมชิยานุเคราะห์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เยาวชนบุษราคัมมณีศรีราชภัฏ สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม นายเจษฎาสาสาร เป็นผู้มีความประพฤติดี มีผลงานโดดเด่นที่ควรค่าแก่การยกย่องในด้านศิลปะและวัฒนธรรม โดยฝึกฝนตนเองตั้งแต่เยาว์วัย มีความชื่นชอบและชำนาญในการแสดงลิเก และเพลงเรือ สร้างผลงานและชื่อเสียงมากมายให้กับโรงเรียน ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาถึงระดับมัธยมศึกษา เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน ในด้านการอนุรักษ์ สืบสาน ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมอยุธยา จนได้รับการพิจารณาเข้ารับโล่รางวัลวัฒนคุณาธรประจำปีพุทธศักราช 2562 นอกจากนี้ยังช่วยเหลือกิจกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาอยู่เสมอ ปฏิบัติตนจนได้รับการยอมรับในคณะครุศาสตร์ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องและเพื่อนนักศึกษา เยาวชนบุษราคัมมณีศรีราชภัฏ สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม นายปุรชัยคำดี เป็นผู้มีความรักในศิลปวัฒนธรรมด้านดนตรีไทยมาตั้งแต่เยาว์วัย มีความประพฤติดี และความสามารถที่หลากหลาย ทั้งในด้านการแสดงเพลงพื้นบ้าน การจัดกิจกรรมนันทนาการ และความสามารถในการเล่นดนตรีไทย ที่ได้ฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง และเกียรติคุณเป็นจำนวนมาก มีผลงานเป็นที่ยอมรับและเผยแพร่สู่สาธารณชน นายปุรชัยคำดี เป็นผู้อุทิศตน ทุ่มเท เสียสละ และปฏิบัติตนจนเป็นที่ยอมรับในคณะครุศาสตร์ และยังนำความรู้ความสามารถด้านดนตรีไทย ถ่ายทอดให้กับเยาวชน เพื่อมุ่งหวังในการอนุรักษ์ สืบสานศิลปวัฒนธรรมไม่ให้สูญหาย จนได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนดนตรีไทย ระดับเหรียญทองอีกเป็นจำนวนมาก มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน ที่ได้รับรางวัลบุษราคัมมณีศรีราชภัฏครั้งที่ 21 ประจำปีพุทธศักราช 2567 และขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมความรู้ความสามารถของภูมิปัญญาทุกท่าน รวมทั้งขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้สั่งสมคุณงามความดี ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมอย่างยั่งยืนสืบไป